พี่แตงโม หนูรุ่นพี่ปีไหนคะ
อ๋อผมแล้วครับเป็น KKU รหัส 49 ครับ
ทำไมต้องทำหน้าแอปอ่ะ
อ้าวก็รหัส 49 ไง อันนี้รหัสเท่าไหร่นะ5เท่าไหร่นะ
660
60
อ่ะที่เป็นปู่รหัส
งั้นเปลี่ยนใหม่ได้ไหมเป็น
เดี๋ยว60มันยังไม่ถึงเลยนะ
พี่ฤทธิ์ไม่ศึกษาเลยอะ
60มันยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึงแล้วถึงแล้วเขาไปหกรุ่นกว่าแล้ว
ปีนี้ 65 แล้ว
เออ
โอ้โหไปไกลแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ได้ไหมสักรหัสแบบ53 54อะไรเงี้ยจะได้ไม่ดูไกลไป
ก็ยังไกลอยู่นะพี่ฤทธิ์
เอออะไรนะ
ยังไกลอยู่นะ
ก็ต้องไกลแหละมันก็ต้องไกลแหละ
ทำไมอะทำไมเราแกล้งพี่ฤทธิ์อะ
เปล่าหนูช่วยพี่ฤทธิ์อยู่
ข้างหลังหนูก็แก่มากนะ
โอ้โหครับ
ข้างหลังหนูก็แก่นะ แก่ไหมคุณ
ฮะ
แก่ไหมข้างหลังอะ
เขาเรียกว่าดีเลยว่ะ
คารมเป็นโต้
ผู้ชายคารมเป็นโต้
คาโรเบนโต้